สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมจิรีวิวนะคะ วันนี้ เมย์ซื้ออันนี้มานะคะอยู่ในถุงแบบนี้นะ ซื้อแถวบ้านนี่แหละนะคะพอดีว่าเมื่อวานนี้ยายเขาออกไปข้างนอกมาเนาะแล้วก็เขาบอกว่าเอ้ยเมย์ ร้านค้าเขามีไส้กรอกกะเพราด้วยนะ ลองกินไหมอ่ะจัดไปค่ะทุกคน ซื้อมาสองลูกนี้นะคะ ลูกละห้าบาทเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่มีกลิ่นกะเพรานะ <laughs> ทุกคนแต่รสชาติจะเป็นยังไงอันนี้ต้องลองดูนะคะ ลอง อืม อืมมีความเผ็ดทุกคน คล้ายๆ คล้ายๆโบโลน่า โบโลน่าที่มีพริกอยู่ตรงกลางอ่ะ อืมแต่ว่า อืม อืมอืม อืม มีความเป็นกะเพราค่ะทุกคน มีกลิ่นพริก เป็นพริกเลยเป็นเนื้อพริกเลยข้างในนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็กะเพรา อืม อืม อร่อยทุกคน เผ็ดอ่ะ อืม มีความเป็นกะเพราอยู่เยอะมากนะคะทุกคนเผ็ดเลย คือคือข้างในอ่ะ เขาจะมีคล้ายๆพริกเนาะแล้วก็กระเทียม แล้วก็เป็นกลิ่นแบบกะเพราอยู่ข้างใน อืม อร่อยจริงอร่อยจริง <laughs> คือถ้ากินหมดสองอันเนี่ยก็คือเผ็ดเผ็ดจริง เผ็ดจริงนะคะ อร่อยอร่อย อืมยายทำอร่อยไหมอร่อยนะคะ มีความเป็นกระเทียมด้วยแหละ อืม เผ็ด เผ็ดแล้ว ก็ อร่อยนะ เออเผ็ด <laughs> เผ็ด อืม หาซื้อกันได้นะคะทุกคนไส้กรอกกะเพราในเซเว่นอาจจะแบบ อ่า ราคาแรงกว่านี้หน่อยแต่ว่าอาจจะแบบอร่อยกว่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เกรดที่แบบเบาๆลงมาราคาก็เลยเบาๆนะคะทุกคนเผ็ด ขอตัวกินน้ำก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อี พี หน้าจะมารีวิวอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ